ไปไปไป ไปเที่ยวปักใต้ ไปแร่นังลุง ไปแร่โนรากินแกงใต้ปลา
อ่ะไปข้าวต่อไปครับ
นะคะอ่ะที่นี่และเกิดเดียวเนี่ยค่ะเป็นงานเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสครบ
ครับ
จะ เจริญพระชนมายุ60 พรรษานี่เกร็งนิดนึงเวลาอ่านข่าวในพระสำนัก
ครับ อืม อืมอืมอืม
<laughs> นะคะกาจะมีการจุดเทียนถวายพระพรและก็กิจกรรมต่างๆมากมายที่นี่ค่ะพี่หน่วยช่วงนี้เป็นช่วงของภาคฤดูร้อนก็จะปกติแล้วก็จะมีการบวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยมีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเยอะมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
เนื่องจากว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ
ครับ คราวนี้นะครับนายสมศักดิ์รัตนแสนยานุภาพที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตดังภาพข่าวที่ทางกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา5 รอบหรือว่า60
ค่ะ
ปี 60 พรรษานี่นะครับเมื่อวันที่2 เมษายน เมื่อวานที่ผ่านมาปี 2558 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตเทศบาลตำบลเชิงทะเลและก็วัดเชิงทะเลได้รวมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
29 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 เมษายนนี้ครับที่วัดเชิงทะเลตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะการเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี2 เมษายน 2558 ค่ะนับเป็นโอกาสสำคัญอีกวาระหนึ่งที่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยค่ะจะได้รวมกันเทิดพระเกียรติและก็แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลจังหวัดภูเก็ตรวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงคณะสงฆ์และกระทรวงราชการต่างๆนี่ค่ะรวมถึงพุทธศาสนิกชนได้รวมกันจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณร ภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะแด่สมเด็จพระเทพรัตนราช สุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้เด็กเล็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนได้รับการพัฒนาคุณธรรมรับการปลุกจิตสำนึกค่านิยมที่ถูกต้องและก็เป็นคนดีมีคุณภาพด้วยค่ะ
ครับนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับภูเก็ตอันดามันนิวแฟนคลับก็เป็นท่านข้าวให้กับ ideatv8 ขอบคุณมากครับแล้วเราก็เป็นสื่อกลางนำเสนอกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันต่อไป
ค่ะ
เซตซับเรื่องของกิจกรรมภาคฤดูร้อนของนักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแล้วจริงๆแล้วการในเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยต่อเช้านี่เขาจะเริ่มโกนผมนาคแหละ
ค่ะ
คือบวชเณรนะต่อเช้าพอต่อฤดูนี้เขาบวชเณรที่วัดมงคลนิมิตนี่ครับวัดกลางแล้วก็ข้องตำบลวิชิตเทศบาลตำบลวิชิตก็มีตอนนี้มีหมาครับมีหมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่ มีถั่วเลยจะที่ดูนะฮะจะมี
ครับ ครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่ง
เยอะ
หนึ่งจะให้เด็กได้ซึมซับในรสพระธรรมคำสอนของพระศาสดานะตั้งแต่เด็กๆไปเลยไม่ต้องไปเที่ยวใช้เวลาไปเที่ยวปีนต้นไม้ไปเที่ยวเล่นน้ำซึ่งในช่วงปิดเทอมนี้เด็กมันจะสุกซนไปตามประสาของเด็กพอแม่เฝ้าระวังไม่ทันแลไม่ทันเกิดอุบัติเหตุกันมากมายได้รายฉะนั้นวิธีการคือส่งกาวัดนะครับไปศึกษาธรรมก็พี่น้องมุสลิมก็ส่งไปเรียนจริยธรรมอิสลามหรือว่ามีพิธีเข้าสุนัตมู่กาวากันไปนี่ก็หลายๆกิจกรรมที่มันเกิดประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนกับเยาวชนด้วยในภาคฤดูร้อนนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ไปไม้ไปไป ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนรา กินแกงใต้ปลา